เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนทำเหมือนกัน แต่ทำไมผลลัพธ์ต่างกัน เพราะพวกเขาคิดต่างกันครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยใช้ชีวิตที่ตกเป็นเหยื่อในความคิด รู้สึกว่าโชคชะตาเนี่ยทำร้ายฉัน ทุกคนเนี่ยทำร้ายฉัน ฉันไม่เป็นที่รัก ในขณะที่คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาแค่รู้สึกว่าเขาเป็นผู้เลือก เขาเลือกได้ เขารับผิดชอบเพื่อสร้างชีวิตที่แตกต่าง เขาอยากจะเป็นอะไร เขาแค่เลือกครับ ไม่ใช่ว่ายอมให้โชคชะตาหรือทุกอย่างเนี่ยต้องมาทำร้ายชีวิตเขาหรือบงการชีวิตเขา เพราะฉะนั้นความคิดแรกนะครับที่ทำให้คนเนี่ยมีผลลัพธ์ต่างกันคือ คนหนึ่งคิดแบบเหยื่อ คนหนึ่งคิดแบบผู้เลือก วิธีการสังเกตว่าตัวเองหรือว่าผู้อื่นเนี่ยมีความคิดที่เป็นเหยื่อหรือเปล่า ก็คือมีการบ่นทุกเรื่องครับที่เข้ามา ยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรมากมาย แต่ก็บ่นเอาไว้ก่อน ขอให้ได้โวยวายเอาไว้ก่อน คนแบบนี้ครับมีความคิดแบบเป็นเหยื่อ และแน่นอน คนที่มีความคิดแบบเป็นเหยื่อเนี่ยมักจะมองเห็นแค่จุดผิดพลาด จุดที่เป็นปัญหา ไม่เคยมองไปที่ผลลัพธ์หรือว่าโอกาสที่มันเกิดขึ้น หรือไม่เคยมองไปที่บทเรียนที่มันเกิดขึ้น ความคิดพวกเขาขาดแคลนไม่เติมเต็ม รู้สึกไม่เป็นที่รัก และแน่นอนว่ามักจะรู้สึกว่าโดนทำร้ายตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้คนที่รู้สึกตกเป็นเหยื่อ รู้สึกบรรเทาอาการเป็นทุกข์ และมีความสบายใจมากขึ้นก็คือ ชอบกล่าวโทษคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สภาพแวดล้อมเศรษฐกิจต่างๆ โทษได้ไปหมด เพราะว่าทุกครั้งเนี่ย เอาดีเข้าตัว เอาชั่วเข้าคนอื่น รู้สึกสบายใจมากกว่า แบบนี้รู้สึกว่าไม่ตกเป็นเหยื่อ และวิธีการสังเกตว่าตัวคุณมีความคิดแบบผู้เลือก และชาญฉลาดหรือเปล่า ก็คือทุกเรื่องที่เกิดเข้ามาในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหามากน้อยเพียงใด ทุกเรื่องเนี่ยเขาจะวิเคราะห์ก่อน แล้วหาบทเรียน ทุกเรื่องเป็นแค่บทเรียน ไม่ใช่การโดนทำร้าย ไม่ใช่โชคชะตา คนเหล่านี้ไม่เชื่อในโชคชะตา แต่เชื่อในการลงมือทำ และสิ่งสำคัญก็คือ มีความคิดที่อุดมสมบูรณ์ คิดแต่ความเป็นไปได้ คิดแต่ความง่ายที่สุด ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถสร้างได้ พัฒนาได้ แม้ตอนนี้ไม่มี ก็จะมีความคาดหวังว่าต่อไปก็จะเริ่มมีตามที่ตัวเองต้องการ คนแบบนี้นะครับที่คิดแบบผู้เลือก เขามักจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบ 100% ไม่ต้องรอให้ใครมาเตะมาดัน ว่าคุณต้องคิดแบบนี้ คุณต้องทำอย่างนั้น ไม่ต้องครับ รับผิดชอบได้เอง และสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต พวกเขาจะขอบคุณอยู่เสมอ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีช่วงเวลาเล็กๆที่มีความสุข เพราะว่าคนเหล่านี้มักจะเป็นคนที่เก่งในการบ่มเพาะความสุข แล้วคำถามก็คือ คุณมีความคิดแบบผู้เลือก หรือมีความคิดแบบเป็นเหยื่อครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ